ระบอบ Nation-State ซึ่งโลกมีอยู่เนี่ยเหตุผลที่โลกมีประเทศในทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าเคยมีสงคราม เมื่อพูดถึงการประดิษฐ์คิดค้นไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือแนวคิดทางสังคมและการเมืองต้องยอมรับว่าโลกฝั่งยุโรปมีบทบาทสำคัญมาตลอดประวัติศาสตร์หลายพันปี พวกเขาเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้อย่างรัฐชาติหรือ Nation-State ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่การเกิดขึ้นของรัฐชาติไม่ได้เริ่มจากแรงบันดาลใจหลังแช่น้ำร้อนหรือถูกแอปเปิลตกใส่หัวแบบเรื่องเล่าในตำนานนะฮะ คือมันไม่ได้มาเพราะคอปเปอร์นิคัสหรือเซอร์ไอแซคนิวตันนะฮะหรือกาลิเลโอ ถ้าว่ามันมีจุดกำเนิดเนี่ยจากความขัดแย้งครั้งใหญ่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าสงคราม สามสิบ ปีหรือ thirty Years War นะฮะในยุโรปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด สงคราม thirty Year เนี่ยเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในยุโรปตอนกลาง โดยมีชนวนจากความขัดแย้งความแตกแยกทางศาสนาระหว่างนิกายโรมันคาทอลิกกับนิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งเป็นขบวนการปฏิรูปศาสนาคริสต์ซึ่งเริ่มต้นจากการคัดค้านการใช้อำนาจของศาสนาจักรโรมันคาทอลิก โดยเฉพาะจากแนวคิดของมาร์ตินลูเทอร์ เมื่อรัฐต่างๆภายในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มเปลี่ยนไปนับถือนิกายโปรเตสแตนต์จักรพรรดิที่สนับสนุนโรมันคาทอลิกจึงไม่อาจที่จะยอมรับได้ ความขัดแย้งจึงปะทุจากความเห็นต่างทางศาสนาสู่สงครามเต็มรูปแบบซึ่งเป็นสงคราม สามสิบ ปี ความรุนแรงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในจักรวรรดิเท่านั้น เพราะรัฐที่เข้าข้างโปรเตสแตนต์ก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจอื่น เช่นฝรั่งเศสและก็สวีเดน ซึ่งทำให้สงครามนั้นลุกลามใหญ่โตต่อเนื่องยาวนานถึง สามสิบ ปี สามทศวรรษนะฮะ หลังจากการสู้รบซึ่งพุ่งเต็มที่นะฮะ และก็มีความสูญเสียอย่างมหาศาล แต่ละฝ่ายเนี่ยยอมเข้าสู่กระบวนการเจรจาหลังรบกัน สามสิบ ปี โดยใช้เวทีกลางในแคว้น ซึ่งมีชื่อว่าเวสต์เฟเลียนะฮะ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศเยอรมนีณเวลานั้น ซึ่งเริ่มต้นในปี หนึ่งหกสี่หก หัวใจสำคัญของการเจรจาก็คือรัฐที่มีศาสนาและแนวคิดต่างกันจะอยู่ร่วมกันในยุโรปได้อย่างไร สุดท้ายการเจรจาได้ข้อสรุปในปีคริสตศักราช หนึ่งหกสี่แปด เมื่อสิ้นสุดการเจรจาก็มีสนธิสัญญาไงนะฮะสนธิสัญญานั้นก็มีชื่อว่า Treaty Treaty เนี้ยทำขึ้นมาร่างขึ้นมาและลงนามกันระหว่างภาคีของความขัดแย้ง ซึ่งเจรจายุติการสู้รบเนี่ยภาคีเนี่ยเจรจาเนี่ยหลังจากรบกัน สามสิบ ปี เจรจาที่แคว้นซึ่งมีชื่อว่าเวสต์เฟเลียเขาก็เลยเรียกสนธิสัญญาฉบับนี้ว่า Treaty of Westphalia โดยมีหลักการสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองโลกไปตลอดกาลและนั่นก็คือแต่ละรัฐเนี่ยมีอำนาจอธิปไตยสูงสุดเหนือดินแดนของตนเองกล่าวคือใครครองดินแดนไหนย่อมมีสิทธิ์ในการปกครองการบริหารและการกำหนดนโยบายรวมถึงศาสนาที่ประชาชนนับถือด้วย โดยรัฐอื่นไม่สามารถแทรกแซงได้ นี่คือการเชื่อมโยงกันระหว่างรัฐและก็อาณาเขต อย่างเป็นระบบเป็นครั้งแรกนะซึ่งมีการจารึกเขียนลงไปในสนธิสัญญา ในประวัติศาสตร์ของโลกนะฮะแต่ตัว concept เองอ่ะผมเสริมนิดนึงผมเชื่อว่ามันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันแค่เป็นการเขาเรียกว่า codify codify คือเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรในสนธิสัญญานะฮะแม้แต่รัฐซึ่งยังอยู่ภายใต้จักรวรรดิเช่นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้รับสิทธิ์ในการปกครองตนเองภายในขอบเขตของตน กล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า รัฐใดรัฐหนึ่งไม่สามารถบังคับให้รัฐอื่นต้องเปลี่ยนศาสนาหรือเปลี่ยนระบบการปกครองตามที่ตนเองกำหนดได้อีกต่อไป แนวคิดนี้เองกลายเป็นรากฐานของรัฐชาติ Nation State ซึ่งหมายถึงรัฐที่มีดินแดนชัดเจนประชาชนอยู่ภายใต้กฎหมายแบบเดียวกันปกครองแบบเดียวกันและก็มีอัตลักษณ์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรมหรือแม้แต่กษัตริย์ผู้ซึ่งปกครองสนธิสัญญาเวสต์เฟเลียไม่เพียงแต่เปลี่ยนภูมิศาสตร์ในยุโรปเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่ที่เน้นความเคารพในอธิปไตยและไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันหลักการนี้ยังคงเป็นพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศจนถึงทุกวันนี้แม้จะผ่านมาแล้วกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีแต่แนวคิดเรื่องรัฐชาติและอธิปไตยที่ถือกำเนิดในคราวนั้นยังคงเป็นหนึ่งในการประดิษฐกรรมทางการเมืองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาตินะครับ Peace of Westphalia นะฮะหรือ Treaty of Westphalia ก็แล้วแต่นะครับบางคนเรียกว่า Peace of Westphalia ผมคิดว่าหลายคนซึ่งเรียนรัฐศาสตร์มาก็เบื่อหน่ายกับระบอบ Nation State นะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามัน stuck in time มัน stuck in time แล้วเราก็เชื่อว่าในหลายประเทศเนี่ยพลเมืองก็นับถือศาสนาซึ่งมีความหลากหลายแตกต่างกันมีเชื้อสายชาติพันธุ์ ethnicity ซึ่งไม่เหมือนกันมันมีความหลากหลายทางความคิดในระดับที่บางทีแม้กระทั่งระบอบซึ่งปกครองประเทศต่างๆเนี่ยพลเมืองซึ่งอาศัยอยู่รวมทั้งผู้ซึ่งอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาเนี่ยเขาก็อยู่ไปภายใต้ระบอบนั้นโดยที่เขาไม่ได้สนใจที่จะมีส่วนร่วมแต่เขาก็อยู่เพราะว่าจะให้เขาทำอะไรเพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วเนี่ยผมผมมองว่าศาสนจักรของแต่ละประเทศเนี่ยหรือในกรณีที่เป็นรัฐฆราวาสหรือในกรณีที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับศรัทธาที่พลเมืองจะมีต่อผู้ปกครองในยกตัวอย่างในอิหร่านเนี่ยสมมติพลเมืองเขาไม่ศรัทธาอายาโตลลาห์คาเมเนอีแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าไอ้ประเด็นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นไม่ใช่เทรนด์แต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เสริมงอกเงยขึ้นมาและมีอิทธิพลในระยะยาวที่จะคุกคามคอนเซปต์นะฮะรัฐชาติระบอบ Nation State ที่โลกใช้อยู่ในปัจจุบันและใช้มาตั้งแต่ Peace of Westphalia หรือสนธิสัญญาของแคว้นเวสต์เฟเลียในปีคริสตศักราช หนึ่งหกสี่แปด นะฮะผมคิดว่าในระยะยาวอ่ะมันคุกคามแต่ว่าในระยะสั้นณเวลาเนี้ยมันไม่ได้แรงกล้าพอที่จะคุกคามเพราะว่าแต่ละอาณาเขตนะซึ่งเป็นประเทศอยู่ในโลกใบนี้มีมาเฟียใหญ่สุดที่คุ้มครองและนั่นก็คือกองทัพพูดง่ายๆคือทุกประเทศเนี่ยมีกองทัพและตราบใดที่มีกองทัพและตราบใดที่มีเนื้อหากฎหมาย back up ให้กองทัพสามารถใช้กำลังเหนือเขตแดนนั้นๆได้เนี่ยไอ้พลังแห่งความเปลี่ยนแปลงซึ่งจะนำไปสู่ระบอบอื่นสำหรับโลกอ่ะโดยที่ไม่ได้เป็น nation state เนี่ยพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่พลังมันยังไม่มีกำลังเพราะว่ากำลังเนี่ยมันเป็นกำลังซึ่งไม่ยืดหยุ่นและนั่นก็คือศักยภาพของกองทัพในการดูแลเขตแดนนั้นๆของแต่ละประเทศในหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า actual physical hard power แต่ว่าสำหรับผมคิดว่าทุกคนที่เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยก็มีความรู้สึกเลยว่าระบอบ nation state เนี่ยมันน่าจะมีอายุของมันผมรอวันนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าผมคงตายก่อนคือผมไม่ได้พูดเล่นนะคือหมายความว่าสมมุติผมอยู่อีกสี่สิบปีเนี่ยเราเราไม่ทันได้เห็นระบอบใหม่ในโลกหรอกแต่ผมรอวันที่ผมจะได้มีโอกาสมองขึ้นมาเนี่ย from my own grave แล้วก็เห็น สิ่งที่มันเป็นระบอบใหม่ค้ำจุนโลกโดยที่เป็นเผด็จการเทคโนโลยี เอ ไอ ปกครองมวลมนุษยชาติ แล้วก็ให้เราทุกคนเป็นเพียงแบตเตอรี่เหมือนกับใน The Matrix อะไรเงี้ยผมชอบอะไรแบบนั้น ผมรู้สึกว่าในโลกที่เป็นโลกแห่งความกล้าหาญยุคใหม่ หรือ Brave New World อาลา Aldous Huxley เนี่ยเราทุกคนกลายเป็นทาสแล้วก็ เสพยา โซมา แล้วก็มีส่วนร่วมในงานสังสรรค์ที่หาความสุขอย่างเดียว แล้วก็งานการไม่ต้องทำหนังสือไม่ต้องเรียน ผมคิดว่านั่นคือดิสโทเปียที่เป็นยูโทเปียแห่งอนาคตในเวลาที่หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ปกครองโลกจริงอะไรเงี้ย ผมคิดว่าแฟนตาซีนั้นเนี่ยมันเป็นดิสโทเปียที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก และเราพลเมืองที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยอยากจะมีโอกาสได้เห็น แต่ว่ามันไม่ทันได้เห็น และผมไม่แน่ใจว่าเด็กๆยุคถัดไปจะได้มีโอกาสเห็นสิ่งนั้นหรือไม่ แต่ผมอยากเห็น ผมอ่านนวนิยายมาแต่ละเล่มเนี่ยมันทำให้ผมจินตนาการไปถึงวันซึ่ง เอ ไอ ครองโลก แล้วเป็นยุคแห่งความไร้พรมแดน แล้วก็มีความหลากหลายโดยที่พลเมืองแต่ละชาติพันธุ์สามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ และทุกคนอาจจะฝังชิป biometric ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถสัญจรเดินทางไปมาได้ เหมือนกับในภาพยนตร์ The Fifth Element นำแสดงโดย Bruce Willis ผมอยากเห็นโลกในอนาคตแบบนั้นซึ่งก็ไม่ได้เห็นหรอกนะฮะ สิ่งที่เราได้เห็นคืออะไรซึ่งมันเป็นน้ำเน่าของระบอบ Nation-State ซึ่งมันเป็นอยู่แบบเนี้ย โลกแฟนตาซีเนี่ยมันสวยหรูเกินไป คุณและผมเนี่ยไม่ได้โชคดีมากพอที่จะได้เห็นสิ่งนั้น มันเป็นเพียงความใฝ่ฝัน ผมชอบ Blade Runner ผมชอบ Brave New World ผมชอบ The Matrix ผมชอบ Elysium I want that dystopian world หรือ utopian world which does not exist.